สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาให้ดูงานติดตั้งกล้องติดรถยนต์ใน Mercedes-Benz C220d นะครับผมก็อันนี้เป็นกล้องหน้าหลังนะครับนี่กล้องหน้าครับ อันนั้นกล้องหลังนะครับผม สามารถปิดม่านได้ปกตินะครับ ไม่ติดม่านนะครับผม รุ่นนี้ก็มีม่านด้านหลังก็สามารถเลื่อนปิดได้นะครับ ก็ กล้องตัวเล็กนิดเดียวครับ ข้างหลังเป็น Full HD ข้างหน้าเป็น 2K นะครับผมก็สเปคดีนะครับ2K นะครับก็ แล้วก็ทนนะครับเป็นระบบ super capacitor นะครับ ก็การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ก็ถ้าสมมติสตาร์ทรถนะครับ หรือว่า on เนี่ยปุ๊บ กล้องเขาก็จะทำงานนะครับผม นี่นะฮะ เนี่ยก็จะบอกว่า Wi-Fi on เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ เขาก็จะบันทึกไปเรื่อยตามการใช้งานของรถนะครับ ถ้าดับรถก็ กล้องก็หยุดบันทึกนะครับ แล้วก็ดับตัวเองลงไปนะครับผมก็ อันนี้ติดตั้งไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่นะครับ เนี่ยนะฮะไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่ไม่เกะกะนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟใดทั้งสิ้นนะครับผม นี่นะครับ ก็ ไม่มีจอนะครับ เพราะว่ากล้องเนี่ย ติดรถเบนซ์เนี่ยก็ควรจะไม่ให้มีจอจะได้ไม่เกะกะนะครับ ผมตัวเล็กนิดเดียวครับ นี่นะฮะ ทัศนวิสัยคนขับก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเวลาขับนะครับ ผมปรับกระจกนิดนึงครับ นี่นะฮะก็จะไม่ บังสายตานะครับ ผมเวลาขับรถนะครับ แล้วก็การทำงานเนี่ยฮะก็ง่ายๆเลยครับก็คือ เขามี Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็เป็นมี 2 คลื่นนะครับคลื่น 2.4 กิกกับ 5 กิกนะครับผม คลื่น 5 กิกจะเร็วกว่าก็คือเราเอามือถือมาแล้วเราก็ connect กับมือถือโดยลงแอปนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับแอปชื่อว่า AZDOME นะครับผมเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อดึงคลิปมานะครับผม เพื่อดึงคลิปที่อยู่ใน Memory ของกล้องนะครับเข้ามาในมือถือนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ถอด Memory ออกมานะครับผมก็สะดวกนะครับ แล้วก็โหลดเร็วด้วยครับผม ทีนี้คลิปสอนใช้งานก็เดี๋ยวผมแยกไว้ในช่องของผมนะครับ ก็สามารถค้นหาได้เลยนะครับผม จะได้ไม่ยาวเกินไป อันนี้ก็คือรีวิวคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวสมมุติผม ดับรถนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมดับรถแล้วปุ๊บก็ ดับเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับก็สนใจติดตั้งติดต่อมาได้นะครับที่Facebook Adisak Nakdilok นะครับ Line ID อดิศักดิ์007นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ 0840282250 นะครับ 0840282250 นะครับผมชื่อโอนะครับรับติดตั้งเฉพาะวัน หยุดราชการนะครับผมก็ทำมาแล้วเป็นพันคันนะครับ หลักพันคันนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ